ทำดีเพียงใดก็ไม่มีใครเห็นคุณค่า คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ เวลาคุณเป็นพนักงานหรือคุณทำงานอะไรก็ตาม สมมุติว่าคุณอยู่ในที่ทำงาน คุณได้พยายามทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันถูกต้อง แล้วคุณก็พยายามแก้ไข คุณพยายามที่จะทำความดี แต่ไม่เคยมีหัวหน้างานคนไหน เห็นถึงคุณค่าที่คุณมีเลย เพื่อนพนักงานในแง่กลับอาจจะมองเห็นภาพว่าคุณพยายามเอาดีเอาเด่น พยายามเอาหน้า เอาใจผู้บริหาร คุณเคยประสบปัญหาความรู้สึกนี้ แล้วคุณทำยังไงครับลุงตี่อยากจะบอกนะครับว่าหลายๆคนที่ลุงตี่เจอมาตั้งใจที่จะทำและทำได้ดีด้วย แต่แค่พลาดนิดเดียวมันจะมีคนซ้ำเติมทันที และวิธีการนี้มันเป็นสัจธรรมเป็นธรรมชาติของมนุษย์ในทุกองค์กร จงทำดีแต่อย่าเด่นจะเป็นภัย ไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกิน เราทำไปเถอะครับ แม้กระทั่งจะไม่มีใครเห็นก็ตาม แต่สิ่งนั้นลุงตี่อยากจะบอกว่าคุณคิดแค่สองประเด็น ประเด็นแรกคุณเคารพในตัวเองแค่ไหน ที่คุณจะยืนหยัดให้ความเคารพเห็นคุณค่ากับตัวของคุณเอง ถ้าคุณเห็นคุณค่าของตัวเอง และเคารพในตัวเอง แล้วคุณคิดว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่ดีคุณทำไปเถอะครับ ในที่สุดมันจะเป็นประโยชน์กับคุณเอง ต่อให้ไม่มีใครเห็นก็ตาม ประเด็นที่สองลุงตี่อยากจะบอกนะครับว่าถ้าคุณมีเป้าหมาย แล้วคุณคิดว่าอะไรที่คุณทำก็ตาม ถ้ามันเป็นเรื่องดี และมันทำให้คุณยืนหยัดที่จะก้าวหน้าไปสู่เป้าหมายที่คุณวางไว้ได้ทำนะครับ แม้ว่าจะไม่มีใครเห็นก็ตาม หรือแม้จะเป็นที่อิจฉาของคนอื่นก็ตาม การที่เขามาอิจฉาคุณ เขานั่นแหละไม่เคารพตัวเอง เพราะเขาไม่เห็นคุณค่าในตัวเขาเองว่าเขาสามารถทำเหมือนคุณได้ ดังนั้นจงทำดี จงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันควรจะทำต่อให้ไม่ใครไม่เห็นคุณค่าของคุณ สักวันหนึ่ง คุณจะก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีใครเห็นเลยก็ได้ เพราะสิ่งนั้นมันเป็นประโยชน์กับคุณเอง มันทำให้คุณพัฒนาทำให้คุณก้าวหน้าทำให้คุณมีประสบการณ์ แล้วคุณจะเห็นคุณค่าในตัวเองลุงตี่หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ แล้วถ้าคุณสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ไปปรับใช้ในวิธีการคิดของคุณได้ คุณก็จะก้าวข้ามไปสู่ความสำเร็จอีกขั้นหนึ่ง และคุณก็สามารถใช้ในการพัฒนาหรือปรับปรุงไปในทางธุรกิจของคุณได้ ในฐานะที่คุณเป็นผู้นำและไปสอนลูกน้องคุณก็ได้ ถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติม หรือลงรายละเอียดเพิ่มเติม ก็ช่วยกันคอมเมนต์มาเยอะๆนะครับ หรือช่วยกันเขียนช่วยกันแนะนำก็ได้ แนะนำเพื่อนให้ลุงตี่ก็ได้ แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตี่ด้วยนะครับ อยากประสบความสำเร็จต้องเรียนรู้กับคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO